โอ้สวัสดีเพื่อนๆ ตรงที่ข้าวงามเราก็อยากให้ชม เอ้ยเม็ดข้าว ตรงดินเกลือนะครับ ดินเกลือทำไมข้าวงามได้ ดินเกลือทำไมข้าวถึงงามได้ ดูดูดู ดูเธอทำ ตรงดินเกลือทำไมข้าวงามได้ เนาะ รวงใหญ่ดีเนาะ โอ้ ดินเกลือนี่ ปลูกดีๆงามนะครับเนี่ย เออ ปลูกดีๆก็งามเหมือนกันนะตรงดินเค็ม เต็มเลยครับตรงตรงนี้ หนึ่งไร่ประมาณหนึ่งไร่เต็มเลย เมื่อก่อนทิ้งร้างไว้นะครับ ตรงนี้ดินเกลือครับ ไม่ใช่ทะเลนะครับดินเกลือ แหว่งมันหัวล้านเลยนะ ย้อนแสง โอ้ตรงนี้งามครับงามมากเลย
ฮ่าฮ่า